สวัสดีจ้าวันนี้มาพ้อกับสองพี่น้องพาแซ่บเลยจ้ะทุกคนวันนี้ก็ได้ส้มตำอีกแล้วจ้า ส้มตำเหมือนเดิม น่ากินไหม ตำเองเลยจ้ะ ท็อปปิ้งเฮาก็จะมี ไก่ มีไก่นะจ๊ะ ไก่ไข่ต้ม2หน่วย แล้วก็ผักบุ้งอันเนี้ยนี่ผักบุ้งอันนี้ทุกคน แล้วก็แคบหมูแม่เจียวไว้ให้นี่ ข้าวเหนียวจริงที่การไม่ได้จ้ะ กิน โรยแคบหมู แคบหมูมันบ้าน
ตั้งกินส้มตำกับป้าเลย เบอร์โทรศัพท์ เบอร์หนูไม่ได้ใช้ไง
แคบหมู
แคบหมูยายอร่อยนะแต่ว่ามันน่าจะเหนียว
ยังไม่ได้
มันไม่กรอบมันเมื่อวานมันกรอบ
มันเรียกว่าแข็งมันเนี่ย
มันหยับด้วยดิ นี่อะไรอ่ะ หมู ย่าง ตับด้วย นี่ข้าวเหนียวใคร นั่งตรงนี้ก็ได้
ไก่ไอ้นี่มันย่างน่ากินมากเลยนะ มึงนั่งสูงได้
กูปวดขา มันเหยียบไม่ถนัด
มันเผาแล้วทุกคน ไม่เห็นมึง
ตูยินขาเหรอ
ไม่เห็นมึง มึงยังไม่
ไม่ต้องเห็นฉันก็ได้ จับด้วย น่ากิน ทุกคน
ผักบุ้ง ผักบุ้งต้นน้อยๆ ข้าวฉัน หมู
กินให้หมดก่อนไปแล้ว
เอาหมูออก
แดดก็ส่อง แสบตา
10 บาทแล้วก็มังไง
อืม อืม เนาะ แต่เมื่อวานอร่อยมากฉันกิน
เคี้ยวไม่ได้เลย
ในทอดใหม่
อันแบบนี้เคี้ยวไม่ได้เลย แบบนี้เคี้ยวไม่ได้
ๆแล้วแต่
ตั้น กินไหมส้มตำเนี่ย
อืม ใช่ ยายไม่กินเหรอ
ฮะ
สต็อปก่อน มา
ไข่
ยายไม่กินเหรอ ยายอยู่ไหนลูก เห็นยายไหม
นั่ง
อืม
สวัสดีท่านผู้ชม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวให้เด็ก
เสียง
กิน กินเนี่ย
กินเสร็จแล้วก็ไปสับเดี๋ยวไปทำขนมจีนให้ โอ้โหเสียง
อืม มันต้องมีไม้นะ ไม้ไปไหนอ่ะ เอาไก่ไหม ไก่
อยากจะกิน
หนู น้ำพริกมันจะบูดแล้ว
นี่ขนมจีน นี่ว่ะเอายังไม่เห็นน้ำกินแล้วล่ะ แล้วเนี่ยเพิ่งไปซื้อพริกมาต้ม
ไป
แม่ แล้วหอบไปถ้วยเหรอ อืม
ยืนให้ท่านผู้ชมดูด้วย ด้วยคำใหญ่มาก ยาย นะ
ตั้นป้าถามหน่อยทำไมตั้นไม่กินเส้นมะกอก ทำไมจ้ำแต่น้ำมัน
เราคนเหี่ยวหัวทั้งหลังเลย
หลุงเจียวไก่
แม่
อืม
ทำให้เล็กไม่เบียร์ที่นั่งโต๊ะ เหมือนกูเห็นยิง ที่หญิงเขากินอ่ะส้มตำเนี่ยกูก็อยากเนาะ
มอไซค์ก็สตาร์ทไม่ติด ว่าจะขี่ไปต้มลำไยฮะ อืมตายแล้ว ตั้ง ไปดึงกระดานให้ป้านะ มันจะแสบ อืมอืม ป้ากูจะปากแตก
แผ่นเดียว
สุดยอด แผ่นเดียวอีหลี
นั่งลงนั่งลง
ข่อยฮู้ว่าเจ้าต้องกินน้ำของข่อย แม่นบ่ ยายเฮ็ดหยัง หึ
บ่รู้
เอ้า เจ้าก็สิบ่ได้เหลือบแนมเนี่ยบ่ โอ้ บอกท่านผู้ชมแซ่บบ่ บอกเด้อ มาเด้อพี่น้องว่าซั่น
อ้าย
มาเด้อพี่น้องว่าซั่น แซ่บแซ่บ นัวนัวนำกันเด้อพี่น้องว่าซั่นแล้ว
ทำงานด้วยดีเร็วๆ บอกท่านผู้ชม เอาเรื่องเลย
เรียกยายมากินข้าวเร็ว
อืม
ไม่หลดใส่เยอะนะละ
เผ็ดอยู่นะ เอาแคบหมูย่างอีก เออ แคบหมูทุกคน แคบหมูจืน เฮ็ดเอง แม่เฮ็ด กรอบ กรอบมาก อร่อย อื่นเลย
ยำแมลง ดวงอาทิตย์มันส่องมานี่แล้ว
มันทำให้หน้าไบรท์เลยเห็นไหม
หืม
หน้าสว่างอะ
เงาเงา ไข่เป็ด ไข่แดงมันใหญ่เนาะ ไข่เป็ดไหม
อืม
หมุน ใคร มองใคร
เนี่ยมากินอ่ะ เออ มาเลย อ่ะ
เออ แล้ว พับขามั้ง
ไม่กิน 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 ไม่กินอ่ะ
อือหือ บ่ขอยำหนังด้วย
ไม่ อร่อย ก็ยังได้อยู่
ยำมะแหลก
ถ้าไม่แข็งแรง
คนอยาก อันนี้ฉันยังไม่เป็นเลย ยาย แล้วเก็บขวด โอ้ย หม่อมแม่มาดังมานั่งบังแดด
พอดี
พอดีเลย
ปากห้อยปากห้อยมากเลย
บุรี
ปากมึงห้อยมากเลยมึงดูดิ
บุรีกูอะ
เคี้ยวแล้วก็ห้อย
แม่มันมาเขา
มึงลองเคี้ยวใหม่ดิแล้วมึงดู
นี่กูไปทำมาแล้วนะ นี่กูไปตัดมาแล้วนะ กูยังห้อยอยู่เหรอ ได้แจ่วในตู้เย็นเลยใช่ไหม มื้ออื่นจะตักมาให้วันเมื่อเช้ามันกินกับเขา โอ้ยก้อย
กินแล้วมันเป็นยังไง
คู่มันบุหรี่ไข่ทุกคน เมื่อกับปากหอย เมื่อหอยเนาะมึงนะ แม่นบ่ บ่หอย บ้าบ่ ใครสิมาห้อยอ่ะ ทุกคนแม่ข่อยสิได้เงิน10,000แล้วสิพาข่อยไปกินกุ้งเด้ <laughs> บอกว่าโอ้ย <laughs> อย่าซิดสิแม่ซิดทำไมมันจะโดนเบ้าตาลูก บอกว่าได้เงิน10,000อะว่าสิเลี้ยงกุ้งยังได้ซิดพักใส่กันทุกคนแม่ก่อย
เอาข้าวเหนียวมามั้ง
เขาบอกว่า ได้เงิน10,000เหรอ
อืม
เย้ยอีอันนี้แม่มันว่า ได้อะ
ต้องให้คนลงทะเบียนจ้ะ นี่จ้ะ
ก็ไปกินนำกันนั่นละ
มองทำไม
กูไม่ได้ว่าอะไรก็กินด้วยกัน
การไม่ได้กิน
ก็ให้เขาไปให้อ้ายก็ให้เขาไปกินแต่เขา
เขาได้เงิน10,000ไปแล้ว
เขาได้บ่
โอ้เขาได้ครอบครัวหนึ่ง
เออ
คือ
ก็ได้กันสามคน
เอาได้ช่วงนั้นน่ะนะ
เฮ้าเนี่ย
เอ้ยเราได้จาก30,000เนี่ยเล่าน่ะ
มันไปเว้าคักเว้านี่เนาะ
เฮ้าตีมันจะ
เอ้ย
เฮ้ามีอีแม่คนเดียว
เบิ่งบันเฮียนี่มีแต่อยู่คนเดียว บักรันมึงไหน
ยังไม่ทันได้ด้วยนะ
ไป30,000หมอไปเฮ็ดอันนั้น ไปซื้ออันนี่ยังก็ลงกองน้ำกองหยัง
เอาคนนี้ ไปจิ้มกับไข่
บอกกูหลายรอบนะ
เออ
ยังก็
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาเจ้าข้าวเหนียวก่อน
บ่ต้องหลาย
บ่เอาไปส่งน้ำมัน
แม่
ฮะ บ่
แล้วพอกินข้าวเขากินไปตำหัว
แม่ไม่อยาก
เราจะจิ้มไข่
แม่กินไปแล้ว
แม่เขามาบ่เหมือนแม่คันแม่จะเอาไปผัดได้อยู่ในผักบุ้งแต่ที่ลูกคอยซื้อมาอีกกว่าไปใส่บ่
ทุกคน เจ้าเมืองไข่แดง อืม
เออเว้ยยำกับบ่ลง
<laughs> เมื่อกี้
เหมือนว่าน้องแซ่บ
ยังบ่ลง
ไปร้านโกกีโกกี
รอ
ไว้เป็น เรื่องนู้นเหี่ย
แล้วเก็บหากิน
คือสิ
โทรศัพท์ไฟดัง
นนกินมาแล้ว บริต้นแถว
ยังตอนนู้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
ว่านกำลังกรอบๆนะ
เรื่องสิ่งนี้ยังไม่ได้
โทรศัพท์ใคร Messenger ดัง ของมึงแน่
น่าจะของยายป่ะ
เนี่ย
ใครจะโทรเฟซหายายไม่มีหรอก
เมื่อกี้มันโทรเฟซหรือโทรไลน์มึงว่า
เสียงเฟซ
อ๋อเหรอ
เออโอ้เมสเซนเจอร์
โทรศัพท์กูแน่เลยเครื่องนู้น
ไม่เหมือนแบบในพริบตานะทุกคน สุดยอด แบบ วันนั้นเห็นนั่นพี่น้องหญิงกับพี่ท่านพี่อ่ะ แต่มันกินอย่างเดียว
กินอะไร
กินตังหึงอ่ะ
น้องหญิงกับท่านพี่คือใครอย่าซีดสิอย่าซีด มันจะโดนเบ้าตาลูก
พ่อต่อยายนั้น
ชิดมาแสบเลยนะแสบหน่วยตาเลยนะ
อย่าซีด ผู้ลูกว่าอย่าซีด
อย่าซีด
ขนมจีน
ปั๊บเนี่ย
ขนมจีนเต็มหน้า ดีนะมันบ่มีน้ำยา
อืม ไม่ใช่น้องเต็ม
มึงคงเขากินใจ
อย่าซีด ลูกบอกว่าอย่าซีด อย่าซีดอย่าซีดอย่างนั้น เรานอนไปนอนโรงพยาบาล กูมานอนโรงพยาบาลมึงก็นำเอาไข่มาให้กูอยู่เนาะ
อ๋อ อ๋อแย่แย่อย่างก็
ไม่ได้หนัง
ดอน
ไอ้มัน
กูมานอนโรงพยาบาลมึงก็นำเอาไข่มาให้กูกินอยู่เนาะ
นั่งไกลไม่กินยัง
ผ่าตามมึงเลย
อืม
กูสร้างอีหาเลย
วันนี้มีด้านออกลูกน่ะ อีปอบอีปอบ บอบอยู่เหมือนมือ
คน เหมือนแหละ กำลังเล่มอยู่เด้อ เขาจะไปให้น้องเสียนเลยเด้อบัดเด้อ ฝากกดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับสองพี่น้องให้ด้วยพาแสบไปเลยจ้ะทุกคนอันก็บ่เป็นสองพี่น้องแล้วช่วงนี้สามพี่น้องแม่ น้องคอยแล้วหน้าแม่เป็นไง โอ้ยเห็นเราดูอยู่หรอกยังสมบัติ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอัน
อ้า เจ็บมาก
โอ้ยซัว
โอ้ยหามัน
โอ้ย โอ้ยนึกว่าอีหยัง ตัวตายมันน่ะสู่
เป็นนึกว่าเฮ็ดเอา
มันหนีอีหลี
นี่ ไม่ได้ทำเอา คอนเทนต์เลยยายมันหนีบจริง แค่นี้ได้จ้าอันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันในเด้อให้มันถึงอันนี้คนติดตามแบบคือแสนเขาคือเขาเนี่ยนี่ให้จังได๋มันสิได้
อืม เออ
เป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า กดติ๊งติ๊งก่อนเนี่ยเออ